สวัสดีทุกๆคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ต่อเนื่องนวดออยเนาะ EP ที่แล้วก็ นวดหลังไปแล้วเป็นการเพิ่มเติมเทคนิค EP นี้ก็จะเป็น ขา ทั้งสองข้างในท่านอนคว่ำ ก็ตามภาพเลยแล้วกันเก็บผ้าให้ลูกค้า ลูกค้าคนไหนที่ใส่กางเกงในเราก็จะเก็บขอบผ้าให้ คนไหนที่ใส่บ็อกเซอร์เราก็ จะเก็บขอบบ็อกเซอร์ให้ เพราะว่าบางคนจะ เน้น กลัวเปื้อนขอบกางเกงเขาเนาะ ก็เริ่มด้วยท่า basic กระจายน้ำมัน จะใช้มือแตะน้ำมันก็ได้ หรือว่าจะใช้การเทก็ได้ แล้วแต่ว่าสะดวกหรือว่า ถนัดนั่นเองเนาะ ก็ basic ให้ทั่วก่อน ลูกค้าบางท่านก็จะผิวแห้ง อาจจะลงน้ำมัน ให้หลายรอบหน่อยจะได้ smooth หรือว่าสบายๆเนาะ ก็เริ่มด้วยท่าแรกเลยวีดัน ไล่ไป3เส้น ก็เดี๋ยวก็ดูท่าหมอนวดด้วย แล้วก็การใช้ ฝ่ามือปลายนิ้ว แล้วก็ส้นมือ ในการนวด เทคนิคของวันไม่มีอะไรมากมายสำหรับการนวดน้ำมัน คนไหนที่ ชอบนวดสบายแต่ว่าอยากให้ น้ำหนักลงเต็มที่ก็จะใช้การ รีดไถลช้าๆ จะได้มีน้ำหนัก ก็ถ้าดูตามภาพก็เหมือน ไม่ค่อยได้ออกแรงเนาะ มาดูในคลิปอีกที แต่ว่านวดจริงๆเหงื่อแตกมากเลยอะ ก็3ช่วง3แนว แนว3เส้นเหมือนเดิมตามภาพเลยแล้วกัน คลิปออยจะได้นำท่ามาใช้ไม่เยอะ จะมีแค่ 2-3 ท่า แต่ละร้านแต่ละคอร์สจะนวดไม่เหมือนกันเนาะ แต่ที่ทำเป็นคลิปออกมาก็คือ เผื่อเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะ สามารถนำไปใช้ต่อได้ วันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรือว่า ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย อาศัยที่ ประสบการณ์แล้วก็ การใช้งาน ท่าที่นำมาอีกท่าหนึ่งก็คือ หยิบสลับเนาะแนว3เส้นเหมือนเดิม การนวดน้ำมันท่าหมอก็เหมือนเดิมไม่ตายไม่ยืนตัวแข็ง จะใช้การโยกสลับหรือว่าย่อขา ถ้าคนไหนไม่ค่อยสูงมากก็ใช้โยก ตัว ไหล่ขาด้วย แต่คนไหนสูงมากก็ ย่อขาด้วยแล้วก็โยกด้วย เอาตามที่บุคลิกของเราได้ แล้วเราก็จะไม่ปวดเมื่อยตามร่างกาย เพราะว่าวันคิดว่านวดน้ำมันเนี่ย มันใช้แรงเยอะแล้วต้อง smooth ทุกๆท่า ทุกๆการ ถลายของมือที่โอบเต็มมือ ถ้าเผลอแค่นิดเดียวก็เหมือน ส้นมือลงเต็มแล้วปลายมือลอยอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกมันก็จะวิวๆนิดนึง ท่าต่อมาก็จะเป็นไถตรง หรือว่ายิงธนูแล้วแต่การเรียกของแต่ละที่เหมือนกันเนาะ ท่านี้จะลงน้ำหนักได้เต็มที่มาก ปลายมือกับส้นมือแล้วก็กลางมือนี่กดเต็มที่เลย ถลายช้าๆไม่รีบ ปกติแล้วลูกค้าก็นวดน้ำมันแค่ชั่วโมงเดียว ชั่วโมงเดียวเราก็เน้นที่ท่าหลักๆมากกว่า แล้วก็ท่าไหนที่ ถือว่าลูกค้าได้เต็มที่เราก็ นำมาใช้ ก็เบสิก นี่ก็จะเป็นนกบิน สำหรับที่วันเรียกเนาะ ท่านี้ก็จะได้การรีดขึ้นแล้วก็ตอนลงเนี่ยปลายมือประกบเน้นลงมาเลยตามภาพเลย ขาย่อแล้วก็ดึงหลังกลับ จะไม่ทำให้ปวดเอวมาก ดันขึ้นไปเต็มที่ใช้ขาโยกช่วย ตอนลงมาก็ใช้ขาขยับแล้วก็ดึงตัวของเราลงมาเลย สบายๆไม่ต้องรีบ แต่ว่า ได้น้ำหนักแล้วก็ความรู้สึกที่ดีสำหรับผู้ที่ถูกนวดเนาะ แล้วก็เบสิก เราก็เตรียมจบ แต่สำหรับที่มีท่าอื่นๆด้วยก็สามารถนำ ที่วันนำมาให้ดูนี่ไปปรับใช้ได้ในการลงน้ำหนักแล้วก็ เพิ่มท่าหรือว่าเทคนิคเนาะก็เสร็จสิ้นปิดผ้าแล้วก็ซับผ้าให้ลูกค้า ซับน้ำมันใช้ผ้าซับ เป็นการกด ใช้แรงลงไปนิดนึงเพราะว่ามันจะทำให้รู้สึกดีแล้วก็ผ่อนคลายมาก การนวดน้ำมัน มือจะไม่ห่างจากลูกค้า ถ้าจะไปอีกข้างหนึ่งก็ให้เอื้อมมือไปแตะที่เท้าอีกข้างหนึ่งแล้วก็ค่อย เบี่ยงตัวไปทีเดียวเลย แล้วลูกค้าเขาจะ ก็มาต่อกันอีกข้างหนึ่งเลย ก็ ยืดเหยียดที่ขาแล้วก็เก็บขอบ กางเกงในหรือว่าบ็อกเซอร์แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ใส่อะไรเลยก็เราก็จะเก็บขอบให้เหมือนเดิม จะได้ไม่ โป๊เนาะเราก็ save ให้ลูกค้าด้วย ก็ขาข้างนี้ก็ step เดิมเหมือนเดิม ไปเรื่อยๆไม่รีบเนาะจ่ายน้ำมันหรือว่าเทน้ำมันที่ขาเพื่อให้ มัน smooth หรือว่า เหมาะกับการนวดนั่นเอง ปกติแล้วจะกระจายน้ำมัน3รอบ สำหรับลูกค้าที่ผิวแห้งก็ เราก็ทำยังไงก็ได้ที่กระจายให้เขาทั่วแล้วก็ค่อยนวดมันจะได้ smooth แล้วก็สบายเนาะ ก็จะ กระจายเริ่มด้วยเหมือนเดิมบีดันในกลางนอกท่อนล่างแล้วก็ มาท่อนบน ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบเนาะ การลงน้ำหนักก็เหมือนเดิมโอบเต็มฝ่ามือส้นมือกลางมือแล้วก็ปลายมือ นิ้วโป้งก็จะรีดไปด้วย ก็วันก็นวดเต็มที่เดี๋ยวมาดูในคลิปแล้วโอ้โห เหมือนใช้ลูบๆเอาแต่ความจริงแล้วเราก็ดันสุดพลังเหมือนกันเนาะ ตัวอย่าตายเนาะขยับตัวตลอดโยกตัวตลอดขยับขาได้ตลอดสำหรับการนวดน้ำมันนี้ถ้าตัวตายนี่ เราจะปวดตัวปวดเมื่อยมากๆเลยก็ขึ้นมาที่ท่อนบน ในกลางนอกเหมือนเดิมไล่ไปเรื่อยๆปกติเราจะ1ชั่วโมงเราจะนับ3รอบถ้าเป็น90นาทีก็เพิ่มเป็น5รอบ ก็จะเพิ่มตามรอบตามคอร์สจะได้ เหมาะสมกับเวลาท่าที่วันเลือกมานี่เป็นท่าที่ ใช้เน้นแล้วก็ใช้รีดลงน้ำหนักได้ดีที่สุดแล้ว ก็จะไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็กลับมาเบสิกอีกที เดี๋ยววันก็จะทิ้งท้ายไว้ให้ดูกัน สำหรับคลิปนี้ ก็เป็นท่านวด ขาท่านอนคว่ำเนาะ สเต็ปจาก ขาข้างที่แล้วก็มาข้างนี้ ก็ไปเรื่อยๆหยิบสลับแล้ว3แนวเหมือนเดิม เริ่มจากท่อนล่างแล้วก็ขึ้นมาท่อนบนสำหรับ เทคนิคที่จะไปปรับใช้กับคนที่ผิวแห้งหรือว่า ขนเยอะก็ ปรับใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าต้องนวดจากข้างบนลงข้างล่างเนาะจะไม่ได้นวดจากข้างล่างขึ้นข้างบน เหมือนทั่วๆไป ก็ขึ้นมาข้างบนแล้วก็3ช่วงเหมือนเดิม3เส้นเหมือนเดิม ไปเรื่อยๆคลิปนี้เราจะทิ้งไว้ให้ดูกันแบบมีสมาธิเนาะ การบรรยายเราก็จะเงียบ ให้ได้ดูกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอด ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ต่อเนื่องคลิปน้ำมันอยู่เหมือนเดิมเนาะ บ๊ายบาย